Dufter så meget. เป็นเขาเรียกอะไร summer fruit นะคะ ดอกไม้ที่เขาเรียกว่า เชิญพวกผีเสื้อ เชิญพวกผึ้งนะคะ มาตอม มาตรอม แต่เขาหอมมากค่ะทุกคน อันนี้คือดอกที่เขาแห้งเหี่ยวแล้ว แก่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นมาใหม่นะคะ ขึ้นมาใหม่จริงๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า สวยๆ ฟังเสียงนกเสียงกานะคะ สวยไหมทุกคน สวยๆนะคะ Summer Fruit มีหลายสีนะคะ ในบ้านป้าโมนามีสีขาวแล้วก็สีม่วง